สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บอสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ มาเสาะหาความจริงนะครับ กับ คลิปนี้นะครับผักผลไมพบสาร"คาร์เบนดาซิมตกค้างมากที่สุดแต่ทำไมแบนพาราควอตสังคมสงสัยเพราะเหตุใดกันแน่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาราควอตตรวจไม่พบแต่ถูกแบนเป็นเพราะเหตุใด ส่วนให้สงสัยจึงต้องมาค้นหาความจริงและสอบถาม ไปทาง ไทยพัน ไทยแพนนะครับ ระบุผลการตรวจสารเคมี กำจัดศัตรูพืชตกค้างในผักผลไม้สดประจำปี 2563 จากการสุ่มตรวจตัวอย่างทั้งหมด 287 ตัวอย่าง ผัก 178 ตัวอย่าง และผลไม้ 108 ตัวอย่าง เป็น 286 ตัวอย่างนะครับ ไทยแพนคืออะไรคือหน่วยงานที่ ระบุการตรวจสอบสารเคมีต่างๆ และเสนอให้ทางกระทรวงเกษตรกระทรวงอุตสาหกรรม และสาธารณสุขคณะกรรมการ กำกับดูแลสารพิษอันตรายสารเคมีนะครับ วัตถุอันตราย ส่งเรื่องขอให้แบนสารพาราควอตไกลโฟเซตและ คลอไพริฟอสนะครับ ซึ่งไทยแพน ไปสุ่มตรวจมาแล้วนะครับ พบตัวอย่างที่มีสารตกค้างมากที่สุด พบสารตกค้างมากที่สุด57ตัวอย่าง คือสารคาร์เบนดาซิมซึ่งเป็นสารฆ่าเชื้อราที่ไทยแพนระบุว่าสหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้ใช้มานานกว่าทศวรรษ นะครับเพราะมีผลต่อระบบสืบพันธุ์ สำหรับสารคาร์เบนดาซิมนั่นเองนะครับ 2. พบสารตกค้างรองลงมาได้แก่ไซเฟอร์เมทรินอิมิดาคลอพริด เอซ็อกซิสโตบินและคลอไพริฟอส54 41 39 และ38ตัวอย่างตามลำดับ สำหรับสาร ตัวนี้นะครับ ซึ่งรองลงมาจากสารคาร์เบนดาซิม 3. พบสารฆ่าแมลงเมโทมินที่ไทยแพนระบุว่าเป็นสารที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนจำนวน9ตัวอย่าง 4. ในรายงานไม่ระบุว่าพบพาราควอตและไกลโฟเซตตกค้างในผักผลไม้สดแต่อย่างใด 5. ในบทสรุปไทยแพนจะนำข้อมูลทั้งหมดเสนอต่อรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่เพื่อเสนอแบน3สารคือพาราควอตไกลโฟเซตและคลอไพริฟอสนั่นเอง ข้อสงสัยในท่าทีของไทยแพน ทำไมไทยแพนไม่เสนอให้แบนคาร์เบนดาซิม 2. ทำไมไทยแพนไม่ระบุว่า เมโทมินเป็นสารที่ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียน 3. ทำไมไทยแพนไม่เสนอให้เบน ไซฟาเมทินและอิมิดาคลอพริดซึ่งเป็นสารฆ่าแมลงที่พบการตกค้างมากกว่าคลอไพริฟอส 4. ทำไมไทยแพนไม่พบ การตกค้างของพาราควอตและไกลโฟเซตแต่กลับสรุปว่าจะเสนอให้มีการแบนพาราควอตและไกลโฟเซตนั่นเอง 5. ไทยแพนรายงานผลเพียงว่าพบและไม่พบเท่านั้นซึ่งในหลักวิชาการที่ถูกต้อง ต้องรายงานว่าจำนวนตัวอย่างที่พบการตกค้างทั้งหมดมีกี่ตัวอย่างที่ตกค้างสูงกว่าค่า MRL ตามมาตรฐานโคเด็กเพราะตัวอย่างผักผลไม้ที่พบการตกค้างแต่ไม่เกินค่ามาตรฐานถือว่าเป็นผักผลไม้ที่ปลอดภัยต่อการบริโภค ซึ่งสอดคล้องกับการประกาศ อย.ฉบับแก้ไขล่าสุดของอย.เมื่อเดือนสิงหาคม 2563 นี้ที่ระบุว่าจะอนุญาตให้มีการนำเข้าสินค้าอาหารประเทศที่ใช้พาราควอตและมีการตกค้างไม่เกินค่ามาตรฐานเข้ามาให้คนไทยบริโภคเพราะเป็นที่ยอมรับตามหลักสากลว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยต่อการบริโภค นั่นเอง หมายเหตุความจริงเรื่องเมโทมิลเป็นสารที่กรมวิชาการเกษตรอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนได้มานานหลายสิบปีแล้วแต่มีความพยายามจากกลุ่ม NGO กดดันให้กรมวิชาการเกษตรเสนอแบนเมโทมิลในปี 2558 แต่คณะกรรมการวัตถุอันตรายพิจารณาแล้วมีความเห็นว่าข้อมูลที่ส่งมาให้พิจารณามีแต่ข้อมูลความเป็นพิษจากการใช้ผิดวิธียังขาดข้อมูลความเป็นพิษจากการใช้งานจริงของเกษตรกร จึงสั่งการให้กรมวิชาการเกษตรไปดำเนินการในเรื่องนี้โดยทำงานวิจัยร่วมกับ ตัวแทน จากมหาวิทยาลัยผู้ประกอบการและ NGO เพื่อนำผลการวิจัยเสนอต่อคณะกรรมการวัตถุอันตรายพิจารณาต่อไปแต่ไม่เคยมีการทำงานวิจัยดังกล่าวมีแต่การทำประชาพิจารณ์เพื่อเสนอให้แบนเมโทมิล ดังนั้น กรรมการวัตถุอันตรายจึงยังไม่มีมติเห็นชอบให้ยกเลิกการใช้และประกาศให้เป็นว.4 ซึ่งเรื่องนี้กรมวิชาการเกษตรได้ดำเนินการระงับการนำเข้า เมโทมิลจนถึงปัจจุบันนั่นเอง เนื่องจากเมโทมิลเป็นสารที่เกษตรกรชาวสวนมะม่วง ใช้ กับ นิยมใช้ในการผลิตเพื่อส่งออกมะม่วง ดอกไม้ ไปต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นดังนั้นจึงมีการลักลอบนำเข้าเพื่อใช้ในสวนมะม่วงแต่ญี่ปุ่นไม่เคยตรวจพบเมโทมิลตกค้างมะม่วงจากประเทศไทยเลยเพราะเมโทมิลเป็นสารกำจัดแมลงในกลุ่ม คาร์บอเนตที่มีระยะ แค่ 3 วัน ตกค้างแค่ 3 วันนั่นเอง 31 สิงหาคม 2563 กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์สาธารณสุขรายงานผลการตรวจผลตกค้างของ 3 สารในผักและผลไม้สดทั้งหมด 154 ตัวอย่างจากตลาดเครือข่าย 41 จังหวัด ว่าไม่พบการตกค้างของพาราควอตและไกลโฟเซตหรือคลอไพริฟอสแต่อย่างใด จากข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้สังคมเกิดความสับสนว่าไทย แพนจริงใจในการนำเสนอข้อมูลเพื่อป้องกันสุขภาพของผู้บริโภคจริงหรือไม่ เพราะตรวจพบสาร ตกค้างมากที่สุดคือสารกำจัดโรคพืชแต่กลับเสนอแบนสารกำจัดวัชพืชแทนนั่นเอง พาราควอตเป็น อันตรายต่อผู้บริโภคผักและผลไม้สดจริงหรือไม่ เพราะข้อมูลของไทยแพนปี 2562 และกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ปี 2563 ยืนยันว่าไม่พบการตกค้างของพาราควอตในผักและผลไม้สดแต่อย่างใดนั่นเอง แต่ทำไม ไทยแพน ไม่เสนอแบนสารที่พบมากที่สุดในพืชผักและผลไม้สดแต่กลับเสนอแบนพาราควอตไกลโฟเซตคลอไพริฟอสที่ไม่พบสารตกค้างในพืชผักผลไม้สดแต่อย่างใดนั่นเองจึงทำให้สังคมสงสัย ว่ามีเหตุผลกลใดจึงทำให้เสนอการแบนพาราควอตไกลโฟเซตคลอไพริฟอสจึงมาเสาะหาความจริงและสอบถามนะครับถึงข้อสงสัยต่างๆ ฝากถึงไทยแพนและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับว่าเกษตรกรเป็นแพะนั่นเองนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ